สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปซ่อมเตารีดนะครับ ไม่รู้มันไม่เสียนะครับเตารีดเนี่ย ครับ ลูกค้าบอกว่าทำร่วง ทำให้ทำยังไงก็ได้ให้มันแน่นหน่อยนะครับ มันไม่เสีย เขย่าดูแล้ว มันงึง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 อยู่นะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ไม่ทิ้งกันนะครับเนาะ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ง่ายๆนะครับ ก็ สั้นๆนะครับ เดี๋ยวลองแกะน็อตดูนะครับ คลิปนี้เป็น จริงๆมันร้อนอยู่นะครับ ร้อนอยู่แต่ว่า ลูกค้าบอกว่าอยากให้มันแน่นๆนะครับ ง่ายมากครับ คลิปนี้ ไม่ต้องใช้หัวคิดอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ ขันน็อตออกมา ก็จะ เป็นธรรมดานะครับที่ แม่บ้านรีดผ้าแล้วก็ทำเตารีดร่วงนะครับ เจอแต่งานยากๆของานง่ายๆบ้างครับ ไม่คิดตังค์ครับการนี้ ซ่อมให้ลูกค้าฟรีนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะคิดไปทำไม เพราะว่ามันไม่เสียครับเนาะเราก็ทำให้มันดีๆโอ๊ยน็อตนี่ออกยากออกเย็นให้เนาะ สงสัยลูกค้า แกะแหละ แกะไม่ได้นะครับ มันจะมี มันจะมีตัวล็อกอยู่ข้างหน้านะฮะ เตารีดตัวนี้มีตัวล็อกอยู่ข้างหน้า มันจะมีคลิปล็อกอยู่นะครับ ต้องเอา แกะยากกันนะเนาะ แกะยากเหมือนกันนะครับ ก็ อ่า ออกแล้ว นี่ฮะ มันจะมี มันจะมีแง่งอยู่นะครับ แง่งล็อก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เทคนิคต่างๆผมไม่ค่อย ทำไม่ค่อยเป็นนะฮะ เวลามีน้อยนะทุกวัน ทำงานประจำด้วยนะครับ ไม่มีเวลามาตกแต่ง คลิป เดี๋ยวก็ จะมีอยู่นะครับสามเส้นนะครับสายไฟจากปลั๊กตัวนี้นะฮะ ก็มีสายสีเหลืองก็เป็นไฟ เอ ซี นะครับ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม มีอยู่สามเส้นก็มี ต้องใช้มิเตอร์วัดนะครับมิเตอร์วัดดู ว่าสายไหนเป็นสายไฟ เตารีดหลักการทำงานของเตารีดก็เปลี่ยนจากพลังงานพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนนะครับครับผม ต้อง มิเตอร์วัดดูนะครับ ตั้ง อาร์ คูณหนึ่งเหมือนเดิมวัดค่าโอห์มนะครับ เราจะรู้ว่าสายในสายไฟ นะครับสี สีน้ำตาลนะครับสายไฟ อ๋อ เดี๋ยวนะ สีน้ำตาลกับสี อะไรสีสีฟ้าเนาะสายไฟ ส่วนสายดินสายกราวก็จะเป็นสีเหลืองนะฮะ สายกราวเป็นสีเหลือง เก็บครับ การทำงานของเตารีดก็เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนนะครับเนาะครับ ก็เอามาใช้งานนะครับใช้ประโยชน์ประโยชน์นะครับประโยชน์ในการรีดผ้านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับส่วนขานี้ก็เป็น มี อาร์ นะครับมี resistor หนึ่งตัวนะครับ เพื่อเชื่อมต่อไปยังกับ เชื่อมต่อไปตัวนี้นะครับ ไฟไฟส่องสว่างนะครับ ไฟส่องสว่างนะฮะ ในแสดงสถานะการทำงานของเตารีดนะฮะ อ้าว <coughs> ล่วงแล้วล่วงแล้ว ลงมาจากไหนเนี่ย อ๋อ สวิตช์นะครับเป็น ตัวปรับแรงดันเดี๋ยวจะหมุนตัวนี้ออก ออกนะครับ คลิปนี้ ไม่ไม่ ไม่พักกล้องนะฮะจนจบเลยนะฮะ คลิป ลูกค้าบอกว่าติดติดดับดับนะครับ ติดติดดับดับด้วย ไม่รู้ติดติดดับดับแบบไหนก็ต้องลองดูนะ แกะแกะงัดงัดครับ จะนานไปหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่ปิดกล้องเนี่ย เนี่ยครับที่มันงึกงักงึกงักก็ น็อตมัน น็อตมันคลายนะฮะ แล้วก็ยืดน็อตไปแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ สงสงสัย ตอนร่วงน่าจะแตก เดี๋ยวเดี๋ยวลองขันน็อตดู จะแกะให้ดูนะครับเตารีดภายในมันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นธรรมดาธรรมดานะครับเตารีด ถ้ามีเป็นไอน้ำก็จะเพิ่ม ใส่ ไอน้ำเข้ามาแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรเตารีด อยากดูก็ต้องแกะนะครับ อ่า นี่ครับข้างในไม่มีอะไร นี่ก็ เป็นเขาเรียกอะไร อันนี้เป็นสวิตช์นะครับเนี่ย เขาทำทำความสะอาดเส้นที่หนึ่งก็ดีครับ ตัวตัวเนี้ยตัวเป็นสวิตช์นะฮะ เขาเรียกอะไรตัว เวลามันร้อนมันก็จะเด้งแป๊ก เวลามันเริ่มเย็นมันก็จะต่อแป๊ก ตัวนี้นะฮะ อันนี้ตัวเร่ง เปิดดูข้างในน่ากลัวไหมฮะ น่ากลัวเนาะ เดี๋ยวลอง หากระดาษทรายละเอียดปัด จุดสัมผัสนะครับ จุดสัมผัส บางครั้งก็ติด บางครั้งไม่ติดก็ นี่แหละ ทำความสะอาดตรงนี้แหละครับ บางทีมันหน้าสัมผัสมันสกปรกครับเนาะ สกปรกก็ ใช้กระดาษทรายละเอียดปัดนะครับ เพื่อให้มันสัมผัสให้ดีขึ้น ติดติดดับดับก็อยู่ตรงนี้แหละ ง่ายง่ายๆนะ ซ่อมเองได้ครับ ตอนซ่อมก็ดึงปลั๊กออกเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปช่างวาพาซ่อมนะครับ เล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็แชร์ให้กันนะครับ ได้รู้ได้เห็นครับเนาะ วิธีแกะเตารีดทำความสะอาดเตารีด โอเค น่าจะได้แล้ว ไอ้ที่ติดติดดับติดติดดับดับก็ตรงนี้แหละครับเนี่ย เมื่อกี้ลืมเสียบปลั๊กให้ ท่านผู้ชมดูครับเนาะ ก็ เดี๋ยวผมทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เวลา เตารีดติดติดดับดับก็ ให้ทำความสะอาดนะครับ หน้าสัมผัสนะครับ บางที หน้าสัมผัสคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าสัมผัส เพราะว่าเวลาเราเร่งเร่งความร้อนนะครับ มันจะมี เขาเรียกอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ เรียนมาก็ลืมไปแล้วนะ บางมันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เร่งความร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าสัมผัส จะสกปรกมากเลยนะฮะ ต้องทำความสะอาดนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เออ น้องมันขาดนี่ตรงนี้ ต้องต่อนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ย อันนี้มันขาดนะครับ มันขาด มองเห็นกันเปล่าครับท่านผู้ชม นะฮะ อ๋อ ไฟ จาก ไฟ ไฟแสดงสถานะนะครับ มันขาด เดี๋ยวต้องต่อ ต่อนะครับเนี่ย ก็ไม่ยากครับ ใช้ กระดาษทราย ขัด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  ความมันออกแล้วก็ตะกอไอ้ต่อเอาตะกั่วเชื่อมนะครับ เชื่อม ถ้า ตะกั่ว กลัวตะกั่วละลายก็ใช้สายไฟรัดเลยนะครับ โอเคนะครับผม นี่แหละครับ ใช้ ใช้สายไฟ นะครับ ใช้สายไฟรัดเลยนะฮะ เพราะว่าตะกั่วตะกั่วเชื่อมไม่ได้ เดี๋ยว ผมลืมลืมคิดไปว่าเวลาตะกั่วมันโดนความร้อนมันละลายนะฮะ แต่เตารีดเวลามันทำงานมันร้อนนะ ก็ใช้สายไฟนะครับ รัดที่มันติดติดดับๆก็น่าจะเป็นที่ อ่า แอล อี ดี ไอหลอดไฟนะครับ หลอดไฟตัวเนี้ย ที่ลูกค้าบอกว่ามันติดติดดับๆนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดหน้าสัมผัสด้วยนะครับ หน้าสัมผัสตัวนี้นะ เตารีดนะครับ ถ้ามันร้อนน้อยก็ มันร้อนน้อยหรือว่า ไฟเข้าแต่ไม่ร้อนนะครับ ให้ทำความสะอาดหน้าสัมผัสตรงนี้นะฮะ หน้าสัมผัสเนี่ย เพราะมันเป็นตัว เขาเรียกอะไร ตัวเชื่อมนะฮะ มันสกปรกนะครับ ฝุ่นเอยอะไรไม่รู้ไปเกาะมันนะครับ แล้วก็ขี้เกลือนะฮะ เจอบ่อยครับเตารีด ส่วนตัวนี้เป็นตัวเร่งความร้อนนะครับ ก็ คลิปนี้ ง่ายๆนะครับ ทำความสะอาดด้วยตัวเองนะครับ ง่ายๆ ก็ใช้หัว ใช้ปลายคัตเตอร์ขูดก็ได้นะครับ ก็แค่นี้ ส่วนไฟ ติดๆดับๆก็นี่นะครับ มันขาดนะครับ เพราะว่ามันร่วงแล้วมันแตก ก็ นี่ก็ประกอบประกอบกับที่เดิมนะครับ ประกอบกับที่เดิมนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามนะครับผม ก็หยุดก่อนนะครับ น่าจะเวลาจะนาน ก็ตอนนี้ก็ ประกอบ ประกอบเสร็จแล้วนะฮะ น็อต อันนี้ใส่ตรงนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลองเครื่องดู ไอ้ที่ว่าติดติดดับดับๆนะครับ ดับดับ ครับ ตอนนี้ก็ ประกอบเรียบร้อยแล้ว เป็นขั้นตอนการลองนะครับ เมื่อกี้ก็ลืม ลืมเสียบปลั๊กลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามันติดติดดับดับ แต่ไอสาเหตุที่มันติดติดดับดับแล้วก็ ลูกค้าทำร่วงนะทำร่วงแล้วก็ จุดจุดเชื่อมต่อของ แอล อี ดี มันขาดจากกันแล้วก็ หน้าสัมผัสนะครับสกปรกนะฮะผมก็เลยได้ทำความสะอาดหน้าสัมผัสแล้วก็ ต่อ ไฟ แอล อี ดี แสดงผลนะครับเวลาเครื่องทำงานก็ ไฟตัวนี้จะติดนะครับเวลามันร้อนก็มันก็จะจากกันนะครับ มันก็จะ คล้ายๆทำงานแบบเทอร์โมสตัทนะครับอัตโนมัติมันก็จะต่อเขาเรียกอะไรไม่รู้ครับผมลืมไปแล้วเรียนมานานนะครับแต่ไม่ค่อยได้ซ่อมครับเตารีดนะ ก็เอามาทำให้ลูกค้าครับทำฟรีๆนะครับไม่คิดตังค์นะฮะ สงสารลูกค้านะครับเนาะ ก็ ปิดไฟก่อนนะครับปิดไฟแล้วก็จะเสียบปลั๊ก ดูนะครับ โอเค น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ติดติดดับดับแล้วนะฮะ ติดติดดับดับก็สาเหตุมาจากหนึ่งนะครับ สะพานไฟขาดสองหน้าสัมผัสสกปรกนะครับผมก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้
วันเนี้ย
ก็ ร้อนแล้วนะฮะ
ก็มากับเขาเลย เราค่อยไปล็อก
ก็ต้องลองดูว่ามันร้อนสม่ำเสมอไหมน่าจะร้อนสม่ำเสมอแล้วเนาะ โอเค โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามนะครับ เพื่อท่านจะ ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิป คลิปต่อๆไปนะครับคลิปที่มีประโยชน์มีสาระนะครับ ผลิตผมจะพยายามผลิตคลิปซ่อมงานซ่อมทุกทุกอย่างครับ อัปโหลดลงนะครับช่องช่างวาพาซ่อมนะครับก็ ให้ท่านผู้ชม แชร์ให้ท่านผู้ชมได้รู้ได้เห็นนะครับเอาไปแก้ไขด้วยตนเองตนตนเองนะฮะก็ ถ้าหนักหนาสาหัสก็ส่งช่างผู้ชำนาญงานนะฮะอย่าแกะเองนะครับอันตรายนะครับผมถ้าท่านไม่มีความรู้ทางด้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับผม